นี่ค่ะพี่น้อง แบะออกจังซี่เลย โหน่ากินมากแล้วก็หอมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะมาค่ะวันนี้นะคะทุกคนได้เมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ คือหม่ำเนื้อกับหม่ำหมูนะคะของพี่หมวยพากินพาแซ่บค่ะทุกคน ก็ทำแบบสุกนะคะนี่ เอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ เป็นรูปอันตัวซีเลย มาพี่น้อง เดี๋ยวมาลองชิม พี่หมวยบอกว่าเส้นสีแดงก็คือหมูนะคะถ้าเป็นอันนี้น่าจะเป็นเนื้อแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาลองชิม มองเห็นมีดไหมทางนั้น
ฮะ
มีด ข้างหลังก็แพ็คของไป เราจะกิน นี่ค่ะพี่น้อง แบะออกจังซี่เลย โหน่ากินมากแล้วก็หอมด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาชิม แล้วก็ไม่ต้องอวยของพี่สาวเนาะ บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเนาะ <laughs> หยอกเด้อเดี๋ยวชิมดู ทุกคน ความเปรี้ยวแบบพอดีมาก เปรี้ยว แล้วก็หอมกระเทียม อันนี้เป็นแบบหม่ำเนื้อนะคะ ถ้าเป็นอีสานก็คงจะแบบ ข้าวเหนียวจ้ำละ แซ่บ ไม่ผิดหวังค่ะพี่น้อง บ้านเหมือนกินข้าวสวยเนาะ
อืม
เมื่อทำให้สุกแล้วมันจะมีความหอม แซ่บครับพี่น้อง ใครที่กินเนื้อไม่เป็นก็ สั่งเป็นหมูดูนะคะ แล้วก็ยาวด้วย <laughs> ยาวมาก
ทำไมมันไอ้นี่
อร่อย กัดกับพริกลูกโดด วันนี้เหมือนเปิดพัดลมนะคะทุกคน เสียงพัดลมก็แก๊ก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 
เสียงพัดลมก็ดังเสียงคนแพ็คของก็เสียงดัง
น้องแพ็คของอยู่ข้างหลังนะคะ มี FC คอมเมนต์ว่า ได้อ่านไหมเนี่ย
ว่า
ว่าเราหน้าตาคล้ายกัน
ใช่แล้วรุ่นพี่ที่ดูคลิปแล้วก็เห็นหนูแล้วก็บอกว่าทำไมได้ไปถ่ายคลิปกับเหมยอะไรอย่างนี้แล้วทำไมหน้าตาเหมือนกันจังเลย
เอาจริงๆนะ เราเหมือนกันตั้งแต่
สมัยเรียน
ใช่คือคล้ายกัน
แต่งตัวชอบคล้ายๆชอบแต่งตัวคล้ายๆกันด้วย
เป็นตัวคล้ายกันด้วย อย่าว่าหมอเดียวกันนะน้องอะ หน้าตาแบบธรรมชาติเลย ไม่เคยผ่านมีดหมอนะคะทุกคน ส่วนเราก็ไม่เคยผ่านมีดหมอ <laughs> มีคนด่าแน่นอนในคลิปนี้ อร่อย แซ่บค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ยังไงนะอากาศแบบร้อนอบอ้าว
ฝนไม่ตกเลย
ฝนไม่ตก สุรินทร์นี่คือยังไม่ได้กินอึ่งนะคะ
ที่อื่นได้กินจนไม่รู้ ไอ้นี่แล้ว
ไม่รู้แหละสั่งแล้ว แซ่บค่ะพี่น้อง
ฝนตกเดี๋ยวจะไปทำอาชีพใหม่จับอึ่งขาย
ใช่ รู้ได้ไง
อึ่งแพงมาก
ก็รอฝนตกนี่แหละ แม่ ทางบ้านเนาะ แม่ก็จะหาได้ทุกปีนะคะแม่พ่อพี่ชาย ทางบ้านมีผู้ชายอยู่4คนก็ แยกกันคนละทิศเลย กลับมาอีกทีได้คนละกระสอบอ่ะ แทบจะสูญพันธุ์ไปเลย พริกบ้านหรือว่าพริกกะเหรี่ยง หอมฉุนแล้วก็เผ็ด เอ็นดูเสียงพัดลมมาก อันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะทุกคน ไม่มีแอร์แล้ว เดี๋ยว ให้ได้งบหลายๆก่อน ค่อยติด ส้มผัก เปรี้ยวพอดีครับน้อง ความเปรี้ยวแบบพอดีกลมกล่อมเลยทุกคน ข้าวหม้ออบลมร้อน หอม ใส่ลูกโดด ตอนนี้ก็ แพ็คของ กบยัดไส้นะคะออเดอร์กบยัดไส้ถล่มทลายครับน้อง
แชทแตกหนักมาก
แพทแตก แอดมินปวดหัวเลยตอบไม่ทันของก็หมด
ตื่นเช้ามาก็คือแบบโอ้โห
จริง
แชทค้างแบบ20-30แชท เมื่อคืนก็ตอบจนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
ดึกดื่นก็ยังตอบอ่ะ
คุณพี่ทักมาบอกว่า พอได้แล้ว
นอน
ของหมดแล้วไปรับออเดอร์ก่อน
ปลาจอมหมด แม่เพิ่งทำเพิ่มนะคะ เดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านวันไหนนะคะ ก็ จะถ่ายคลิปตอนวิธีการแบบแม่ทำปลาจอมเนาะ อร่อย แต่ว่าไม่รู้จะกินยังไงหมด เยอะ ได้เยอะจริง
เสียงพัดลมไม่พอเสียงแพ็คของอีก
หลายเหตุการณ์เหลือเกิน
ก็จะกลายเป็นคลิปที่ดูวุ่นวายหน่อย
ชอบกินเมนูง่ายๆแบบนี้ทุกคน มันอร่อย เชียวบองปลาร้าของตัวเอง แค่ครึ่งซีกยังกินไม่หมดเลยตอนเนี้ย เยอะมาก แหนมเป็นเมนูที่แบบว่า กินกับน้อยๆ กินข้าวหลายๆครับพี่น้อง พริก เป็นคนที่กินแล้วไม่อยากหาเรื่องอะไรมาคุยอะนะ เพราะว่าถ้าหาเรื่องคุยแล้วมันจะคุยยาว ก็เลยแบบกินอย่างเดียว ซื้อข้าวสวยมาหน้าปากซอย 10 บาทแบบได้เยอะมาก
ไม่บอกนะหนูจะหุงแล้วให้ตักให้
ช่วงนี้เข้าสู่โหมดแม่ค้าออนไลน์เด้อพี่น้อง
แจ้ง FC ด้วยนะคะว่าผักสาบหมดแล้ว
ใช่ ลืมบอก มีคนทักถามมาเยอะมากว่าผักสาบ หมดแล้วยัง หมดแล้วนะคะทุกคน ไม่มีแล้วจ้ะ ไม่ถึง10 นาทีหมดแล้ว
ออเดอร์แตกแตนแตกแตนทุกสิ่งทุกอย่าง
อยากจะบอก FC ว่า ให้รอก่อนได้ไหม แม่กำลังปลูก กำลังจะตัดสวนยางออก เพราะว่ามันหมดอายุขัยแล้วนะคะ ตัดต้นยางเอาไปขาย แซ่บ กินข้าวมาแล้วแหละรอบหนึ่ง กินข้าวเที่ยง ใกล้หมดแล้วพี่น้อง
หนึ่ง สี่ สิบ หก
กินคนเดียวกินไม่หมดพี่น้อง เหมาะกับการแบบจ้ำกินแบบ 3-4 คนอ่ะ แบบ กับแก้มอย่างดีเลย โอเคค่ะพี่น้อง คือเหมือนแบบอิ่มจริงๆตอนนี้ ต้องขอตัวทุกคนนะคะ ไปช่วยน้องแพ็คของก่อน ขอบคุณ ทุกๆอันออเดอร์นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากซื้อเนาะเดี๋ยวเหมยจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะคะ เป็นไลน์นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย